เออ ปลา โอ้ นึกว่าอะไร ปลาหมอ ปลาหมอ ปู ฮะ กบน้อย นี่ครับเป็น ที่อาจารย์จะ ทำปู่พญาขอมนคราชนะครับ องค์ใหญ่ นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ องค์ปู่พญาขอมนันทราช แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ท่าน้ำ หรือจะเป็นลาน ท่าเรือ ฝั่งนี้ก็จะเป็นท่าเรือ อนาคตก็จะ เรือก็จะขึ้นฝั่งนี้นะครับ อันนี้เป็น โมเดลที่พระอาจารย์ธนโชติท่านได้ วางแผนไว้นะครับ เรือจะเข้ามาฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งนี้ ก็จะเป็น สำนักนะครับ สำนักปฏิบัติธรรมธนโชติเกาะแก้วกลางน้ำวังบาดาล จะทำ ปู่พญาขอมองค์ใหญ่ แล้วก็มีพระพุทธรูปนะครับ องค์ใหญ่ อีกองค์หนึ่งแล้วก็แม่โสมานะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นทางเข้า มาจากหมู่บ้าน ซึ่งพระอาจารย์ได้ทำ ตัดใหม่นะ ตัดทางเส้นมาจากหมู่บ้านนะครับนี่ครับ ก็จะเห็นอยู่ฝั่งโน้นนะครับ วิ่งมา ริมแม่น้ำนี่เป็นสายน้ำก่ำนะครับ หนองน้ำนี้จะเชื่อม สายน้ำก่ำสายน้ำบังที่เข้ามาฝั่งโน้นนะครับ ตลาดพระซองนะครับ วิ่ง รอบไปฝั่งโน้นนะครับ ตลาดพระซอง ระหว่าง แม่น้ำบังแม่น้ำก่ำนะครับ จะวิ่งเรือมาฝั่งนี้ แล้วก็เข้ามาฝั่งนี้นะครับ ก็จะมาจอดเรือ ถ้าใครจะขึ้นมาฝั่งเรือนะครับ ก็จะเห็นองค์ปู่พญาขอมอนันตคราชที่ สูง 9 เมตรนะครับพระอาจารย์บอกว่าน่าจะสูง9 เมตร นี่ครับอยู่ตรงนี้เลย ตรงนี้เป็น กุฏิพระอาจารย์นะครับ เป็นหลังเล็กๆอยู่ก็จะรื้อออกนะครับ รื้อออกก็จะเป็นองค์ปู่พญาขอมที่พ่นน้ำนะครับ พ่นน้ำพุ่งลงหนองน้ำนี่ นะครับ เป็น โมเดลที่พระอาจารย์ท่านจะสร้างนะครับ ดูเหมือนคล้ายๆกับ องค์สัตนา คา ที่อยู่นครพนมนะครับ องค์สัตนาคาที่ องค์สัตตนาคราชนะครับ อันนี้ผมพูดผิดก็ขออภัยนะครับ เป็นโมเดลประมาณนี้นะครับ ถ้าใครวิ่งมา ฝั่งหมู่บ้าน ก็จะเห็น องค์พญาขอมเลยนะครับ นี่มาทางหมู่บ้านนะครับ วิ่งมาก็เลี้ยวขวา วิ่งมานี่ครับ ก็จะเห็น องค์ปู่พญาขอมเลยนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้เลยตรง กุฏิหลังเล็กของพระอาจารย์นะครับตรงนี้เลยนะครับแล้วก็พ่นน้ำสู่ แม่น้ำนะครับสู่ วังบาดาลนะครับนี่เป็นโมเดลคร่าวๆอีก2 เดือนข้างหน้านะครับพระอาจารย์จะ สร้างองค์ปู่พญาขอมอนันตนาคราชแล้วก็ องค์แม่โสมาแล้วก็พระพุทธรูป องค์สีขาวเป็นพระพุทธรูปทันใจนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ นี่ก็เป็นโมเดลคร่าวๆนะครับที่ พระอาจารย์ได้ แต่ตรงนี้ก็จะเป็น สำหรับ ถนนหรือเป็นลาน ปูนเอาไว้สำหรับ ลูกหลาน นาคราช หรือธิดานาคี จะมาบวงสรวงกันนะครับบริเวณนี้นะครับ นี่ฮะ จะเห็นเป็น ริมแม่น้ำเลยริมวังบาดาลเลยนะครับนี่สวยงาม นะครับ ปีใหม่นี้นะครับเรียนเชิญนะครับที่ใครจะมา เที่ยวชมบรรยากาศนะครับ ธรรมชาติ พระอาจารย์ก็มีเต็นท์มี ที่พักให้ลูกศิษย์ รองรับนะครับ หรือท่านจะ พักโรงแรม ของลูกศิษย์พระอาจารย์ก็ไม่ไกลจาก ที่นี่นักนะครับ ตลาดพระซองหรือตลาดนาแก นะครับ นี่เป็น สถานที่เกาะแก้วกลางน้ำวังบาดาล ของอาจารย์ธนโชตินะครับนี่เป็น แลนด์มาร์ค สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ ที่จะเกิดขึ้นในอีก2 เดือน ไม่เกิน2 เดือนข้างหน้านะครับนี่ฮะ เป็น แลนด์มาร์คเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ ที่องค์ปู่พญาขอมอนันตคราช ท่านได้ขึ้นมาให้เห็นนะครับให้พระอาจารย์เห็นนี่ครับ โมเดลขององค์ปู่พญาขอมตรงนี้เลยครับ จะพ่นน้ำลงสู่หนองน้ำ หรือวังบาดาลนะครับ นี่ครับ พ่นขึ้นมานี้นะครับพ่นลงน้ำนะครับนี่เป็น เกาะแก้วกลางน้ำวังบาดาล อาจารย์ธนโชตินะครับนี่เป็น โมเดล นะครับ นี่ พัฒนาไปอีกไกลนะครับ นี่พระอาจารย์อยู่ องค์เดียวนะครับ แต่ว่าท่านมีความสามารถ ขยันนะครับทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะปั้นพระพุทธรูป ปั้นองค์ปู่พญาขอมตามที่เห็นนะครับ ท่านบอกว่าเนื้อดิบๆตาดิบๆเลย ท่านไม่ได้นิมิตเห็นองค์ปู่พญาขอมนะครับ เป็นองค์สีดำเป็นองค์พญานาคสีดำอยู่ที่นี่นะครับ นี่ตรง จุดที่ พญานาคองค์ดำได้มา ให้พระอาจารย์เห็นนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไป ให้เห็นนะครับว่าองค์ปู่พญาขอม แม่โสมาหรือพระพุทธรูปที่อยู่ที่นี่นะฮะ หน้าตายังไง ถ้าใครยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเดินอ้อม ขึ้นเกาะ แล้วไปให้ชมนะครับว่า องค์ปู่พญาขอม หน้าตายังไง องค์แม่โสมานะครับ น้องไอซ์ได้มาบอกว่า หลังจากที่ปู่พญาขอมได้ ไปเข้าฝันหรือไปนิมิตเห็นนะครับ ก็จะ สื่อไปถึงน้องไอซ์และน้องส้มนะครับ หรืออีกหลายคน นะครับธิดานาคีขององค์ปู่พญาขอมนะครับ แล้วก็มีครูบาอาจารย์ ที่เป็นองค์ปู่พญาขอมเองของ น้องไอซ์เองนะครับ ก็มาสื่อให้เห็นว่า นะฮะอีกไม่นานนะครับ น้องไอซ์จะเป็นคน ซึ่งเป็นธิดาขององค์ปู่พญาขอม จะได้มาสร้างที่นี่นะครับ นี่ อีก วันที่ 15 นะครับ ตามที่อยู่ในคลิปท่านไปติดตามดูนะครับ 15 นี้จะเปิด ขุมสมบัติ ขุมทรัพย์ เมืองบาดาลนะครับ ที่ท่านได้ ปู่พญาขอมได้มาสื่อนะครับ นี่ครับเป็นโมเดล ที่พระอาจารย์จะสร้างองค์ใหญ่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ อยู่จุดตรงนี้เลยนะครับ ปีใหม่นี้ถ้าใคร อยากมีชีวิต การงานที่ดีนะครับ ก็มีหลายคนนะครับว่า มาขอพรแล้วได้โชคลาภตามสมปรารถนานะครับ นี่เป็นองค์ พระพุทธรูปองค์สีขาว หลวงพระอาจารย์บอกว่าเป็น พระพุทธรูป ทันใจนะครับ ซึ่งพระอาจารย์ได้ปั้น ขึ้นกับมือเองนะครับ นี่เป็น โมเดลที่ พระอาจารย์ได้ปั้นนะครับ องค์ปู่พญาขอมอนันตนาคราชนะครับ มีม้า นะครับ ชื่อว่า ม้า อาสนัยนะครับ ปู่พญาขอมนคราชนะครับ นี่ในตำนานทั้งนั้นเลยนะครับ นี่เป็นตำนานของแม่น้ำก่ำแม่น้ำบังนะครับ ซึ่ง เรื่องราวของผาแดงนางไอ่นะครับ นี่ก็เป็นองค์แม่โสมานะครับ ที่องค์หน้าตาท่านนี่ ยิ้มแย้มสดใสนะครับ สวยงามเป็นองค์ เป็น เห็นน้องไอ้ว่าเป็นมเหสีขององค์ปู่พญาขอมนะครับ องค์แม่โสมานะครับ ก็ท่านใดที่ปีใหม่นะครับ ยังไม่มี ที่ไหนที่จะมาเที่ยว นะครับ นี่อยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับ นี่เป็น สถานที่เกาะแก้วกลางน้ำวังบาดาลนะครับ นี่ครับเป็นโมเดลที่พระอาจารย์จะสร้างสูงถึง 9 เมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถัดลงไปนะครับก็นี่ฮะตรงนี้ก็จะสร้างองค์ปู่ พญาขอมองค์ใหญ่ แล้วก็ พระพุทธรูปนี้ก็จะสร้าง สูงที่สุดนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ย้ายไปฝั่งนู้น เพราะว่า จะทำเป็น พระนาคปกนะครับ เป็นพญานาคราชที่ คลุม พระพุทธรูปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้พระอาจารย์จะย้ายออกนะครับ นี่เป็นโมเดลคร่าวๆนะครับ อีก 2 เดือนข้างหน้านะครับ ตรงนี้จะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาตัดลงไปตรงนี้นะครับว่า สถานที่ตรงนี้ เคยปู่พญาขอมได้ ให้มาให้อาจารย์ได้เห็นนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ มีท่าน้ำอย่างที่ผมลงไปเมื่อกี้นะครับ นี่ครับเป็น คร่าวๆที่ ให้ได้เห็นผมตัดลงไปนิชันนะครับ เป็น เกาะที่ชันมานะครับลงไปนี้ นี่ครับลงไปตรงนี้ก็จะเป็น ถนนนะครับเลียบแม่น้ำเลียบ วังบาดาลนะครับ บริเวณจะเป็นถนน สุดตรงนี้แล้วก็ ให้ผู้คนได้เดิน นะครับ เดินแล้วก็ทำ เวทีบวงสรวงหรือธิดานาคีจะขึ้นมาฝั่งนี้ นะครับ มาไล่ลำตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆอีก ไม่ช้านี้นะครับ จะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ นี่เป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วนะครับ เป็นท่าเรือ ที่พระอาจารย์จะนำลูกศิษย์ลูกหาอยากไปเที่ยวชมแม่น้ำก่ำแม่น้ำบัง หรือเกาะแม่นางสีดานะครับ นี่ท่านก็เนี่ยฮะเป็น เรือขนาดใหญ่นะครับบรรจุได้ก็ประมาณ 6 คนหรือ 10 คนประมาณนี้ครับ ปีใหม่นี้นะครับก็ search ใน Google มาหรือว่าแผนที่มานะครับ สำนักปฏิบัติธรรมธนโชติเกาะแก้วกลางน้ำวังบาดาลนะครับ ที่อยู่บ้านวังยางนะครับตำบล ท่าลาดอำเภอเรนู นครจังหวัดนครพนมนะครับ นี่เป็น สถานที่น่าท่องเที่ยวแล้วก็มากางเต็นท์นอนนะครับ ชมบรรยากาศแล้วก็ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่มากมายนะครับ ก็มีเช่น พระพุทธรูปทันใจองค์สีขาวขนาดใหญ่ แล้วก็มีองค์ปู่ขอมพญานาคราชนะครับ อนันตนาคราชนะครับ ปู่พญาขอมอนันตนาคราชที่ ตรงนี้นะครับเคย ปรากฏกายให้พระอาจารย์ธนโชติได้เห็นตาเนื้อนะครับ นี่ครับเป็น วังบาดาลขนาดใหญ่มากนะครับ มีคนพระอาจารย์บอกว่ามีคน เห็นหลายคนนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็น วังบาดาลวังน้ำก่ำที่พระอาจารย์ได้ทำท่าเรือครับตอนนี้พัฒนาไปไกลนะครับ ปีใหม่นะครับ ถ้าใครอยาก มานอนชมบรรยากาศนี่ครับ ตรงนี้กางเต็นท์ได้เลยครับ